หนูก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าหนูอยากปรับปรุงตัวเองในเรื่องของการแบบเป็นคนที่ยอมคนอื่นมากไปอะค่ะ แล้วก็
อืม
เอ่อ หนูรู้สึกว่าพอหนูยอมคนอื่นมากไปเนี่ย มันทำให้หนูแบบรู้สึกว่าหนูทุกข์ใจเอง อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนหนูต้องแบบ
อา
ข ยอมเข้าใจ ยอมแบบว่าทุกอย่าง แล้วแบบหนูก็ หนูไม่ได้รู้สึกดีเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบน้อยครั้งมากที่หนูแบบจะรู้สึกว่า แบบหนูโอเคกับ กับบางเรื่อง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอะไรทำให้เรายอมเขาขนาดนั้นคะ? อา
หนู เอ่อ น่าจะเป็นแบบการที่ว่าหนูไม่อยากผิดใจ อย่างเงี้ยค่ะ
อา เลย เลยยอม ยอมผิดใจตัวเองใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ค่ะ
อา แล้วนับวันมันก็จะยิ่งจะเสียใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราตกเป็นเบี้ยล่างเขา เขาก็เอาเปรียบเราใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
อา
แบบ แต่ แต่บางครั้งอะหนูก็รู้สึกว่า หนูก็ หนูก็โอเคนะกับการที่ว่า
อา
หนู หนูให้เขาแบบ หนูหนูยอมเขาเนี่ย
หนูยอมอา แล้วกรณีไหนที่หนู
บางบางครั้งก็โอเค
หนูไม่ยอมอะ หนู หนูไม่ ไม่ ไม่อยากยอมแหละ แต่หนูจำใจยอม อย่างเงี้ย อะ ยกตัวอย่างสิว่าเรื่องไหนที่มัน
ก็อาจจะเป็นแบบเรื่องสมมุติกับแฟนหนูนะคะ
อืม อืม
ถ้าเป็นในเรื่องกับแฟนเนี่ย หนูก็จะแบบเป็นเรื่องที่แบบว่า อาจจะยอมให้เขาแบบงี่เง่า ยอมให้เขาแบบ คือบางครั้งเขาไม่มีเหตุผล เงี้ย แต่หนูก็ต้องยอม เพราะว่าแบบ คือถ้า ถ้าหนูแบบ ถ้าหนูแบบพูด หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีแบบมันอาจทำให้เรื่องแบบมันใหญ่โต อย่างเงี้ย
อืม
มันแบบ
อาอาลองยกตัวอย่างซิว่า
มันทะเลาะกันมา อย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราว่างี่เง่าเนี่ยเป็นยังไงอะ? อือ ที่เราไม่อยากยอมอะ
คือ
เขาทำอะไร?
บางครั้งเขา เหมือนเขา เหมือนเขาเอาเปรียบเราแหละค่ะ
อืม เช่นอะไรอะ?
คือเอาเปรียบในเรื่องของความรู้สึก ด้าน ด้านความรู้สึกด้วย แล้วก็ด้านแบบ เอ่อ หลาย ๆ อย่างที่ว่ามันเป็นปัจจัยที่ว่าเราจะต้อง เราจะต้องแบบพูดกันอะค่ะ คือต่างฝ่ายต่างแบบต้องคนละครึ่งทาง เงี้ยค่ะอาจารย์
อืม เดี๋ยว ส ยกตัว ครูไม่เข้าใจเรื่องไอ้เอาเปรียบด้านความรู้สึกเป็นยังไงอะ พูดให้ ให้มันชัดเจนสิว่า
คือ
เออ
เอ่อ อย่างว่า เวลาที่หนูแบบ มีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจ หนูอยากจะพูดกับเขา อย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูอะไม่สามารถพูดได้
อา
เพราะว่าเขาอะไม่ได้ ไม่ได้อยากรับฟังหนูขนาดนั้น
อา
ค่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาที่แบบ
อืม
แต่หนู แต่แบบพอถึงเวลาที่เขามีเรื่องเครียด หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูอะก็พร้อมจะรับฟังเขาตลอด
อ๋อ
ใช่ค่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์
เขา เขา ที่เขาไม่อยากรับฟังเราเนี่ย เพราะอะไร อะ ลองวิเคราะห์ซิ อืม เพราะคนบางคนเขาก็ไม่ถนัดที่จะฟังกันนะ
คือ
ใช่ไหม เขาไม่ได้ฝึกมา
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียนมา อย่างเงี้ย อา
คือเหมือน
เขาไม่ฟัง แล้วเขาช่วยไหมอะ ใช่ไหม?
เขา เขาก็ไม่ได้ช่วยแหละค่ะ เพราะว่าเขาเหมือนว่า คือเรื่องเนี้ย พอตอนที่มันเกิด เกิดปัญหาตรงเนี้ย หนูอะ หนูไม่ได้พูดออกไปอะค่ะ ไม่ได้เคลียร์ แล้วทีเนี้ยพอตอนหลัง ๆ มาที่เราแบบเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราแบบไม่โอเคมาก ๆ แล้วอะ มันแบบ
อืม
ถึงจุดที่ว่าเรา เราอด เราทนไม่ไหว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยพูดกับเขาไป
อา อืม
ว่าแบบ เอ่อ เนี่ยมัน เรื่องมันเป็นอย่างงี้นะ คือแบบเวลาที่หนูต้องการจะแบบพูด หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบเขาไม่เคยแบบรับฟังเลย แล้วแบบถึงเวลาเขาก็จะแบบ เอ่อ เหมือน เขาก็จะมาเอาพลังบวกจากหนูไป เงี้ยค่ะ
<chuckles>
แต่เขาอะไม่เคย ไม่เคยให้หนู อย่างเงี้ย
อ๋อ อือ ๆ ๆ
ค่ะ
เขาไม่ให้พลังบวก แล้วเขา
ใช่ค่ะ บางบางวันหนูก็แบบ
อา
หนูก็ไม่ได้มีแบบมันมากพอ เพราะว่าบางวันเราแบบ ก็ต่างคนต่างไปเจออะไรมา บางทีเราแบบ
อะฮะ
เรามีแฟนเราก็อยากพูดกับแฟนเราได้
อา
เงี้ยค่ะ
ใช่ ๆ ๆ อือ
ใช่ค่ะ
อา แต่เขาก็ไม่ ไม่ ไม่สนใจความรู้สึกเราว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยพอแล้วแบบกับเรื่องอื่น
อืม
ๆ เขาแบบไม่อยากมารับฟัง
อ๋อ
ไม่อยาก บาง บางวันเขาก็ยังไม่อยากพูดอะไรกับใครเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ใช่ค่ะ
อืม ทีนี้ มันเป็นบุคลิกของคนที่แตกต่างกันนะหนู บางคนนี่เขา เขายินดีที่จะฟัง ยินดีที่จะช่วยเหลือ บางคนเขาก็ไม่ยินดีที่จะฟัง ไม่ยินดีที่จะช่วยเหลือ ตอนนี้มาดูเรื่องอื่นสิว่าเขา เขาดีไหม เขาอาจจะขาดในเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องอื่น ถ้าเรื่องอื่นเขาดี อย่างเงี้ย อ่า ลอง ลองพิจารณาซิ เราทำไมถึงเลือกเขาเป็นแฟน อะ
เขาแบบว่าเขาเป็นคนสดใสอะค่ะ น่ารัก
<chuckles> อา
อะไรประมาณนั้น
อืม แล้วอะไรอีกอะ
เขาก็มีมุมที่ ที่แบบ ที่ก็น่ารักกับเรา อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บ้าง
อืม
ใช่ค่ะ ตอนช่วงแรก คือคบกันช่วงแรกอะโอเคมากเลยค่ะ
อา อา
แต่พอแบบ ใช่ค่ะ พอหลัง ๆ มาเนี่ย คือมันมีปัญหาจากแบบเรื่องของเขา ฝั่งแบบหลาย ๆ เรื่องที่เขาแบบเจอมา แล้วทีเนี้ยเหมือนพอหลัง ๆ มาเขาไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกเราเท่าไร เพราะว่าเขาโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า
อืม
เงี้ยค่ะ
อืม แล้วเรื่องที่ แต่นี้ ที ทีนี้นัน ในมุมมองของเขานะ หันมามุมมองของเราเนี่ย เรามองว่าเราเป็นคนยังไง อะ อ่า
หนู
เรื่องที่เราเรื่อง
เหรอคะ?
คือถ้า ถ้า ถ้าเรามีเรื่องไม่สบายใจบ่อย ๆ อย่างเงี้ย มัน มันก็อีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ถ้านาน ๆ มีแบบเนี้ย มันก็อีกอย่างหนึ่งอะ ของเรานี่เป็นประเภทไหนคะ?
ค่ะ
อืม
หนูนาน ๆ ทีมีค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้ว่าบ่อยๆ
ไม่ได้มีแบบตลอด
ทุกวันอ๋อถ้านาน
ใช่ค่ะ คือหนู
ๆ ท
หนูก็พยายามที่จะจัดการความรู้สึกของหนูเอง
ี
แบบในส่วนที่หนูแบบรู้สึกแย่ เงี้ยค่ะ
อาๆ
เพราะว่าหนูไม่อยาก หนูก็ไม่อยากให้เขาแบบมา มาแบบอยากรู้อะไรมากมาย
มาทุกข์ใจกับเรา อันนี้ที่ ที่เราพูดนี่ก็คือ คือนาน ๆ ทีใช่ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้บ่อย
ใช่ค่ะ
อืม อืม แล้วหนูเคยบอกเขาไหม บอกเขาตรง ๆ ว่า เออ
บอกค่ะ คือหนูอะจะพยายาม หนูจะเป็นคนที่แบบพยายามที่จะ ที่แบบเวลามี เรามีปัญหา อย่างเงี้ยค่ะ ในความสัมพันธ์ หนูรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว หนูก็เลยแบบเรียกมาคุยกัน แต่เขาอะจะแบบ เขาจะไม่พูด แล้วเขาจะไม่คุยกับหนูเลย
อืม
เหมือนหนู เหมือนหนูแบบ เหมือนหนู อยากที่จะแบบคุย อยากที่จะเคลียร์แค่คนเดียว
อืม
เงี้ยค่ะ
อืม เขาไม่อยากเคลียร์ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราอยากพูดนี่ คืออยากพูดกับเขา หรือเราอยากพูดกับใครก็ได้ที่เห็นใจเราอะ
ค่ะ หนู คือหนูอะได้พูดกับเขาไปแล้ว แล้วก็หนูก็รู้สึกสบายใจแล้วค่ะ ที่แบบหนูอยากให้เขาเข้าใจหนูบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
อา ไม่ เวลาหนูไม่สบายใจไง
คือ
บาง บางคนนี่เขาก็ เขาก็ไม่พูดกับแฟนนะ เขาก็ไปคุยกับเพื่อนสนิท คุยกับ พ่อแม่พี่น้องเขา อย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม?
ค่ะ
เออ ทีนี้ของ ของเราเนี่ย กรณีเราเนี่ย เราต้องการ เวลามีปัญหาอะไรเนี่ย เราต้องการ อ่า ถ้าไม่ใช่เขาเนี่ย มีใครอีกไหมที่ ที่พอจะช่วยเราได้
มี ก็มีค่ะ ก็พูด ส่วนใหญ่หนูก็จะพูดกับเพื่อนบ้าง แต่ว่า
อืม
คือ ส คือปกติหนูแบบ ถ้ามันไม่แย่จริง ๆ อะ หนู หนูจะ อ ไม่เลือกที่จะพูดกับใครเลย
อ๋อ
ค่ะ
คือถ้าแย่จริง ๆ ก็อยากคุยกับแฟนนั่นแหละ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อยากได้เขาได้ ได้ช่วยกัน อืม แต่ แต่ แต่
คือหนู หนูก็ให้ความสำคัญกับ กับแฟนค่อนข้างมากอะค่ะ นั่นแบบหนูมีแฟน เพราะว่าหนูอะไม่อยากเอาเรื่องเครียดของตัวเองอะไปเล่าให้กับ เอ่อ พ่อแม่ หรือว่าเพื่อนคนอื่นแบบที่อันนี้กันน่ะค่ะ เพราะว่า หนูก็ไม่ หนู เหมือนหนูสนิทใจกับแฟน
อะฮะ
มากกว่า อย่างเงี้ย
อา ๆ แต่ปัญหาก็คือว่าเขา เขาไม่ค่อยอยากฟังเราอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วหนูคิดว่าจะทำไงดีคะ ในเมื่อเขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากฟัง อืม พอเราจะเปลี่ยนไปหาคนอื่นได้ไหมอะ เปลี่ยนไปหาคนที่เขาอยากฟังเรา
เอ่อ
อย่างเงี้ย ร่วม ท ร่วมคิดกับเรา
ตอน
อย่างเงี้ย พอจะมีไหมคะ?
มีค่ะ
อืม
ก็ถ้า ถ้า ถ้าตัดจากเขาไปก็คงเป็นเพื่อนนี่แหละค่ะ
เออ นะคะ อืม เพราะว่าดู ดูเหมือนว่าหนูก็ได้เพียรพยายามหลายครั้งที่จะ ที่จะร้องขอเขาแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
เออ แล้วเขาก็ไม่ค่อยตอบสนองใช่ไหมคะ?
ค่ะ
อา แต่ข้ออื่นอะไร ข เขาก็ดีอยู่ใช่ไหมคะ? อืม งั้นเวลามีอะไร
ใช่ค่ะ เขาก็มีข้อดีของเขาอยู่
เออ เขาก็มีข้อดีอยู่
ด้วยความที่เป็นเขา ด้วยความที่เป็นเขาอะค่ะ เออ
อืม
หนูก็ไม่อยากไปเปลี่ยนอะไรเขาเหมือนกัน หนูก็เลยเลือกที่จะแบบเปลี่ยนที่ตัวหนู
อา
อืม
ถ้ามัน ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ ก็ หนูก็ หนูก็เข้าใจ แล้วก็อาจจะแบบต้องจบความสัมพันธ์กันไป อย่างเงี้ยค่ะ
อา ต้องจบความสัมพันธ์กันไป อ่า ครูแนะนำให้หนูไปดู อี พี ที่เกี่ยวกับความรักนะ วิธี วิธีเลือกคู่นะ ถ้าศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน
ค่ะ
ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกันเนี่ย มัน มันจะไม่ยาก มันจะง่ายในการ ในการคบนะคะ ลอง ลองไปเปิดดู แต่ ณ จุดปัจจุบันเนี่ย อ่า หนูก็ ครู ครูก็ว่าหนูก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วนะ ว่า ถ้ามันไปกันไม่ได้ก็จะเลิก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่ว่าครูชอบใจอันหนึ่งว่า หนูก็มีเพื่อนอยู่ ก็คุยกับเพื่อนก็ได้ เพราะเรื่องบางเรื่อง มุมมองของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยจะต่างกัน
ค่ะ
<chuckles> ผู้หญิงเนี่ยเราละเอียดอ่อนนะ จะกินอะไร จะแต่งตัวอะไรยังไง
เอ๊ย
ผู้ชายเขาไม่ บางทีเขาก็ไม่สนใจว่าจะกินอะไร จะแต่งตัวอะไรยังไง ผู้ชายเขาก็สนใจกีลงกีฬา อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ สิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญ เขาไม่เห็นว่าไม่สำคัญก็มี นั่นคือนิสัยของผู้ชายเนาะ อืม ก็แนะนำให้ไปดู อี พี <chuckles> อี พี เรื่องเนี่ยแหละ มันจะมีคล้าย ๆ กันอยู่ว่าผู้หญิงกับ ผ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยชอบอะไรต่างกันนะ ผู้ชายไม่ ไม่ชอบพูดมาก
ค่ะ
อืม ผู้หญิงเนี่ยชอบพูดมาก ชอบ จุกจิก อย่างเงี้ยนะคะ อืม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ทุกคนนะ ผู้หญิงบางคนเขาก็นิสัยผู้ชายก็มีเหมือนกัน หรือผู้ชายบางคนก็นิสัยผู้หญิงก็มี
ค่ะ
ผู้ชายที่แบบเรื่องมาก ชอบคุยเม้าท์มอยอะไรก็มี งั้นอยู่ที่เราว่าเราชอบยังไง เราก็ อ่า เรา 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 ถ้า ถ้าเขาไม่อยากคุยละเอียด อะไรอย่างเงี้ย เรา เราก็ต้องคุยกับคนที่ คนที่เขาเข้าใจเรา อย่างเงี้ยนะคะ อืม
ค่ะ
เนาะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ลอง ก็ลองนั่นดูก่อน หรือลอง ครู ครูไม่รู้ว่าที่ ที่คิดมาก ที่หนูเครียดเนี่ย หนูเครียดเรื่องอะไรอะ อา ลอง ลอง ลองพูดมาสิ มันเป็นเรื่องใหญ่ไหมไง <chuckles> ใหญ่สำหรับหนู
ก็
มันอาจ สำหรับคนอื่นน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็ก
เออ
อย่างเงี้ย อะ ครู ครูจะขอช่วยดูด้วยอะ
ค่ะ
อะ เช่น เช่น เรื่องอะไร เวลาหนูเครียด ๆ อะ อยากให้เขารับฟังเนี่ย
ที่หนูเครียดๆก็
อืม หรืออยากให้เขาเอาใจ
คือ คือถ้าเป็น ถ้าเรื่องที่หนูเครียด ก็คือ แล้วหนูพูดกับเขาไม่ได้ ใช่ไหมคะ
เออ แต่อยาก อยากพูด อย่างเงี้ย
คือ อ่า ส่วนใหญ่ช่วงนี้หนูเครียดเรื่อง เป็นเรื่องเรียนน่ะค่ะ
อ๋อ
เครียดเรื่องเรียน ใช่ค่ะ แล้วก็กับ เครียดกับคนด้วยค่ะ
อาๆ
เรื่องคนที่แบบรอบข้างที่แบบเจอบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วแบบ ใช่ค่ะ มันก็เหมือนสะสม แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราแค่อยากระบายเฉย ๆ ค่ะ อยากแบบพูดเล่าให้ฟัง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่เราแบบ แต่เขาไม่ต้องช่วยเราแก้ปัญหา หรือว่า
เออ
อะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่
คือแค่รับฟังเราก็รู้สึกดีแล้วเงี้ย
อยากให้เขาฟังเออเข้าใจแล้ว แต่ว่าเรื่องเรียนบางทีมันก็ มันก็เข้าใจกันยากนะ แต่ว่าเรา
ค่ะ
เราเรียนสาขานี้ อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ อืม จะให้เขาเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากอยู่ แต่เรื่องมีปัญหากับเพื่อน อย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย บางทีเขาไม่ละเอียดอ่อนเหมือนผู้หญิงอะ ถ้า ถ้าสุด ๆ เขาก็ต่อยกัน ต่อยกันแล้วยังมาเป็นเพื่อนกันอยู่ ถ้าผู้หญิงนี่ไม่เป็น โกรธแล้วโกรธเลย นึกภาพออกไหม
ใช่
ไม่ต่อยแต่นินทาจิ๊บ ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย มัน มันเป็นลักษณะของคนเนาะ งั้นหนู หนู <chuckles> เรื่องเรียนเนี่ย อืม มันก็พูดด้วยยากเหมือนกัน นะ หนู เรื่องเรียนนี่เนาะ
ค่ะ
หนูก็ต้องไปพูดกับเพื่อนหนูนั่นแหละว่า มันยากยังไง จะแก้ไขยังไง ใช่ไหมอือ
ค่ะ
แสดงว่าแฟนหนูเนี่ยก็แตกต่างนะ ไอ้ ว สาขาที่เรียนเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เขาสายวิทย์หรือสายศิลป์
เป็นสายวิทย์ค่ะ
อา อ๋อ เราสายศิลป์ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเรียน
เออมัน มัน มัน มัน
สายบริหารเนี่ยค่ะ
เออ ๆ มันต่าง สายวิทย์ เอา <chuckles> เอาผู้ชายสายวิทย์ลองเล่าสิ ผู้ชายสายวิทย์เป็นไง?
ฮะ
<chuckles>
วิทย์อะไร <chuckles> วิทย์
สาขา เอ่อ คณะอะไรหนู อะ พอจะบอกได้ไหมหรือไง ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ
อาได้ยินไหม อาลักษณะของวิชาชีพอะ
ได้ยินค่ะ
สาขาอะไร เขาสาขาอะไร?
เออเขาเรียนอันอันนี้แฟนหนูเป็นผู้หญิงนะคะ
อ๋ออ๋อ
เป็นผู้หญิงเลยใช่
อ้าวเหรอ อา ๆ
ใช่ค่ะ
สาขาอะไร?
คือ แฟนหนูเขาเรียนธรณีค่ะ
อา
อ๋อ ธรณีเป็น
ธรณี
คณะเทคโนใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
เขาก็ทำงานกับดินกับอะไรไป ใช่ไหม
อืม
ดิ สดินกับหินกับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม <chuckles>
ใช่ค่ะ
ในขณะของ ใน ใน ในขณะที่ของเรานี่ทำงานกับคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ มันต่างแล้ว อันนี้ อันนี้แปลว่าสาขามันต่าง ดินหินเนี่ยเขาไม่พูดมากนะ มัน มันไม่พูดกับคนนะใช่ไหม
ค่ะ
จะใส่อะไรอะไรยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็ มันก็ไม่มีปฏิกิริยา ในขณะที่ของเราเนี่ยเรียน นั่นแหละ เรียน เอ่อ
บริหาร
เออ บริหารเนี่ยมันเกี่ยวกับคน
บริหาร
เกี่ยวอะไร มันละเอียดกว่า ละเอียดอ่อนกว่า ก็ไม่ได้ว่าสาขาไหน ดีไม่ดี นะ แต่ว่าลักษณะของสาขาเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันไม่ มันไม่สอดคล้องกัน อืม มันไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ย
ค่ะ
<chuckles> พวก พวกนี้นะ พวกสายวิทย์เขาก็จะเป็น เป็นแบบตรง ๆ เนาะ ว่าไหม?
ค่ะ
ตรง ๆ อะไรอีกล่ะ สายวิทย์ ตรง ๆ ไม่ละเอียดอะ ครูว่า เรื่อง เรื่องละเอียดอยู่ มันใช้คำว่าอะไรนะ
เอ่อ มัน เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเฉพาะบางคน
เออ ๆ เฉพาะบางคนอืม
เฉพาะบางคนที่ แต่ว่าในลักษณะส่วนใหญ่ที่เราจะมองภาพรวมของ ของแต่ละคณะมันก็ มันก็จะเป็นภาพรวมเฉย ๆ แต่ว่าถ้าไปเจาะที่บุคคลเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะ
เออ อืม เออ
แต่ว่าถ้าเราเข้าใจเขาก็ ที่ ที่เขาไม่อยากจะรับฟังก็มี มีเหตุหนึ่งก็คือว่า คนเราเนี่ยมันอาจจะมีความทุกข์มากอยู่แล้ว หมายความว่าเขาก็มีปัญหาของเขาเยอะอยู่แล้ว แล้วทีนี้เราก็เอาปัญหาของเราเนี่ยไปพูดให้เขาฟัง
อืม อืม
เขาก็เลยไม่อยากที่จะรับฟัง
อืม
แต่ถ้า เขา แบบว่า
ค่ะ
เออ แล้วเขาร่าเริง เขาแจ่มใสเออ
อืม
มาพูดอะไรให้ฉันฟัง ก็ฉันพร้อมที่จะรับฟัง อะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจอยากจะฟัง
อืมอืม
แต่ว่าผมก็คิดว่า
อืม
อ่า แฟนเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ ที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันอาจจะเยอะมากอยู่แล้ว
อืม
อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยไม่อยากที่จะมาฟังอะไรที่มันแบบวุ่นวายหู
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอื่นที่มันไม่ใช่ปัญหาของเรา หรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบจะทำให้สดใสเบิกบานร่าเริง อะไรแบบเนี้ย เขาก็อาจจะฟัง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
เพราะว่าบางทีเราเนี่ยก็ไม่อยากจะฟังปัญหาของใครหรอก
เออ
เราก็รู้สึกว่าเราวุ่นวายพอตัว
<chuckles>
อะไรแบบเนี้ย
มี มีมี
เออ
มี มีคนหนึ่งที่ชอบฟังปัญหาของคนอื่น พวกนักจิตวิทยา
อืม
ใช่ไหม หนูต้อง หนูต้องไปคุยกับพวกเนี้ย พวกนักจิตวิทยา พวก นักสังคมสงเคราะห์ อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
จิตแพทย์ อย่างเงี้ย เนาะ จิตแพทย์นะ เขาฟังนะ เขาฟังแล้วเขาจะบอกเราได้ว่าต้องยังไงอะไรนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม ครูว่าลอง ลอง ลองคุยกับคนอื่น ถ้าไม่มีใครก็โทรมาคุยกับครูก็ได้ ครูก็ฟังได้ ครู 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 ครูฟังอยู่ ครู ครูตั้งใจฟังอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า พี่สายอิ๋วก็สายธรรมะอยู่ เนาะ
อืม
ดีไหม เออ แต่ดูแล้วก็เหมือนเราน้อยใจเฉย ๆ อะ จ มันยังไม่รุนแรงทะเลาะเบาะแว้ง
ค่ะ
แต่ว่าเรา เหมือนเราน้อยเนื้อต่ำใจว่า เอ๊ทำไมไม่เออ
สนใจฉันหน่อย
สนใจฉันหน่อย อย่างเงี้ย
ใช่ๆ
นึกภาพออกไหม?
นึกออกค่ะ <chuckles>
เออ <chuckles> ทีนี้มันก็หลายปัจจัยที่
อืม
ที่เขาไม่นั่นนะ แล้วบุคลิกของเขาเอง หรือวันเวลา หรือช่วงเวลา
ใช่ๆ
ที่สำคัญมัน ตอนจีบใหม่ ๆ กับ ตอน <chuckles> มันต่างกัน
อืม
มันไม่เหมือนกัน
อืม
นะ จีบใหม่ ๆ มันเป็นช่วงโพรโมชันนะ โอ้อะไรดีไปหมด
อืม
ใส่แว่นสีชมพูหมด
ใช่ มันอาจจะเป็นสภาวะที่อยู่ตัวแล้ว
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อา
เออยังไงเราก็คงไม่หนีเขาไปไหนหรอก ไม่จากไปไหนหรอก อะไรแบบเนี้ย
<chuckles>
แต่ถ้าว่าเรามีอาการ หรือว่าแสดงท่าทีว่าจะพลัดพรากจากกัน
อืม
อะไรแบบนี้ เขาอาจจะแสดงท่าทีใหม่ก็ได้
อืม
เออ เขาอาจจะมาวิตกกังวลกับเราก็ได้ อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็คิดว่ามัน
อืม
<tsk> ยังไงก็ ก็อยู่กับฉันแบบนี้แหละ อ่า ฉันมีปัญหาก็จะมาพูดให้ฟัง
<chuckles> อืม
อะไรแบบนี้แหละ
อืม
เออ เขาก็งอแงได้ ก็ไม่มีใครว่า อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเวลาเรางอแง
<chuckles>
เขาไม่คุยกับเรา เราก็อยู่ของเรา อะไรแบบเนี้ย มันก็อยู่ได้อยู่ อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็เขา เขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่
อืม
นะครับ เราก็ เราก็ต้องดูกันไปยาว ๆ อีกว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรไหม
อืม
ที่จะทำให้เขาแบบหันมาสนใจเราได้มากขึ้น
อืม แต่ที่เวลาเราเหตุด่วนเหตุร้ายจริง ๆ เขาช่วยอยู่นี่ ก็แปลว่าโอเคนะ
อืม
นึกภาพออกไหมแต่ว่าเรามีเรื่อง
ค่ะ
อย่างเงี้ย นะ งั้นหนูก็ดู ดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งว่า เขา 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 willing ที่จะช่วยไหมนะ คือแนะนำให้กลับไปดูไอ้การเลือกคู่เรื่องความรักนะคะ มันจะมี อี พี อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจะลงแล้วหนูก็ดูอันนั้นแหละ แล้วหนูจะเข้าใจนะว่าศีลเสมอกันเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
จาคะเป็นยังไง อย่างเงี้ย เนาะ
ค่ะ
อา เพราะฉะนั้น อ่า โปรดไปดู <chuckles> โปรดไปดูคลิปสติ <chuckles>
สติทอล์ก
สติทอล์ก <chuckles>
<chuckles>
ค่ะ
โอเค
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากที่โทรมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
อา ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ๆค่ะ ๆ